สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนะครับบริษัท worldchemical center จำกัด วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำไส้กรองน้ำนะครับสำหรับเครื่อง RO วันนี้นะครับจะเป็นไส้ที่ใหญ่ นะครับสำหรับโรงน้ำนะครับไส้แรกที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ W บี ดับเบิลยู สี่ศูนย์สองหนึ่งนะครับไส้กรองตัวนี้ มันสามารถกำลังการผลิตน้ำเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ จี พี ดี นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเปิดมาให้ดู รุ่นนี้นะครับ บี ดับเบิลยู สี่ศูนย์สองหนึ่ง หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ การกำลังการผลิต จะได้ เก้าร้อยห้าสิบ จี พี ดี นะครับ ต่อวัน ถัดมานะครับจะเป็นไส้กรองที่ยาวขึ้นหน่อยนะครับ เหมาะสำหรับโรงน้ำ ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ จะเป็นโมเดลขนาดนะครับ บี ดับเบิลยู สี่ศูนย์สี่ศูนย์ อี นะครับสำหรับสำหรับกำลังการผลิตของไส้กรองตัวนี้นะครับ จะได้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย จี พี ดี นะครับ ต่อหนึ่งวันนะครับ หน้าตามันก็จะยาวๆหน่อย ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอง RO นะครับ เป็นยี่ห้อ Ultratech นะครับ ที่ทางร้านมีจำหน่ายนะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นไซส์ใหญ่เลยนะครับ Big Berm ยี่ห้อ Ultratech นะครับ ขนาด แปดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ สำหรับกำลังการผลิตตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย จี พี ดี นะครับ ผลิตได้ค่อนข้างเยอะ สำหรับโรงน้ำที่ใหญ่ นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับไส้กรองที่ทางร้านเรามีจำหน่าย นะครับ ก็มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สาม หก สี่ หนึ่ง สำหรับวันนี้ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ